สวัสดีครับวันนี้พบกับพวกเราครับช่อง Endure นะครับ
สวัสดีครับ เอ็นดูนะครับ
วันนี้เราจะมา
ชิมร้านที่มี michelin สตาร์ถึง4 ปีซ้อน
ก็คือร้านนี้แหละครับ
นายอ้วน
ใครอ้วนครับ
นายอ้วนนายอ้วนอะไร
อ๋อ
นายอ้วนอะไรนายอ้วนเย็นตาโฟไง
เย็นตาโฟบะเต็งนะครับ
มึง ดื่มเยอะไปนะ
ไม่ได้ดื่มแล้วไปก็เห็นลุงพูดอยู่ก็เลยไม่อยากพูดแทรก
เอาบอกนายอ้วนแล้วไงนายอ้วนแล้วไง
ในอ้วนแล้วไงก็บะเต็งไง
นายอ้วนเย็นตาโฟบะเต็งครับก็จะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่อง เย็นตาโฟ ลูกชิ้นกุ้ง หรือว่าพวกแบบหือกล้วยอะไรเงี้ย
บะหมี่แห้งด้วย
เออเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไป ว่าเป็นไงบ้างครับ
แล้วแต่
ไปครับ
ไปไป
บะหมี่หมูแดงแห้งบะเต็ง
บะหมี่บะหมี่หมูแดงแห้งบะเต็ง
เป็นเมนูที่เขาแนะนำ
ใช่
กับอันนี้นะครับที่เขาแนะนำที่ผมสั่งมาจะเป็น เย็นตาโฟ ที่
บะตง
บะเต็ง
เอาบะตง
ที่เขาแนะนำนะครับที่ขึ้นชื่อแล้วอีกเมนูหนึ่งที่เป็นเมนูพิเศษเลยครับลุงไม่ขอเมนูด้วยครับแต่พวกเราไม่ได้สั่งมาตัวกินไม่หมด จะเป็นอันนี้ครับ
หน่อยครับ
เย็นตาโฟหม้อไฟ
อ่า
199 บาท
ใช่แล้วเขาจะมีของทานเล่นหลายอย่างเลยนะครับจะเป็นลูกชิ้นกุ้งทอดเป็นแผ่นเกี๊ยว
ลูกชิ้นกุ้งดอก
กุ้งทอด อย่าแซวครับอย่าแซว
โอเคโอเค
แล้วมีเป็นพวกเนี่ยลูกชิ้นปลาลวกแล้วก็เป็นหือกล้วย
ถือกล้วย
ครับผมเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า
เออของมันเยอะทำไมเราไม่สั่งหม้อไฟกันนะ พูดไปเลยดีกว่า
ไม่มีตังค์
เดี๋ยวผมขออนุญาต
นี่ครับซูมนะครับซูมเลย
นี่ก็จะมีเหมือนน้ำสีแดงๆเขาคลุกๆมาแล้วนะ เดี๋ยวขอชิมเบื้องต้นเส้น
ไปครับน้อง
สวัสดีครับน้องๆวันนี้เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวนายอ้วนกันนะครับ นี่ครับบะเต็งบะเต็ง อืม ออกแนวหมูหวานอะ แต่ว่าจะหอมแบบเครื่องเทศมากกว่าเหมือนจีนๆอ่ะ
อืม อ๋อแบบจีนๆนะครับ
อืมจะหอม
ไหนลองหมูแดงเป็นไงครับลุง
หมูแดงเป็นไง หมูแดงก็ไม่เขียวเลย
ใช่ ถ้าหมูเขียวคือหมูที่ใกล้เสีย
ถ้าเป็นหมูนี่เปล่า
หมูเด้อคะ เป็นไงลุงรสชาติหมูแดงเป็นไง
อืม คล้ายกับบะเต็งเลย
คล้ายกับบะเต็ง
แต่ว่า มันหวานต่างกันด้วยบะเต็งจะหอมส่วน หมูแดงมันจะ หวานสไตล์หมูแดงอ่ะมันน่าจะรู้ๆกันอยู่
อ่า ได้ครับไอ้เครื่องปรุงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้พวกเนี้ยลุงเมย์เขาชิมเราพูดไปแล้วผมจะลองมาชิมเย็นตาโฟดูแล้วกันเพราะเขาบอกว่าเย็นตาโฟร้านเนี้ยนะครับไม่ต้องปรุงอะไรก็อร่อยเลย เพราะว่าอร่อยอยู่แล้ว
เพราะไม่มีเครื่องปรุง
ไม่ใช่มีโถก็พูดมั่วแต่ผมลองชิมเลยนะครับ ผมจะพูดว่ามันจะต้องปรุงไหมหรือไม่ต้องปรุงดูครับอันนี้คือลูกชิ้นกุ้งทอดเลือดคือเบ้งๆปลาหมึกกรอบ แล้วก็มีหมูบะเต็งด้วยนะครับแต่ผมจะไม่ชิมอะไรครับจะชิมน้ำ
ที่สั่งเป็นเส้นใหญ่มาใช่ไหม
ใช่ อืม
ร้อน
ไม่ใช่โอ้โหนี่ก็จะเล่นตลอด ผมคิดว่ารสชาติเขาจะแบบ กลมกล่อมแล้วก็เข้ม
อืม
ถือว่าเป็นรสจัดแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรนะครับ
ก็สรุปคือไม่ต้องปรุงจริงๆ
ไม่ต้องปรุง
เพราะ
เพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้วโดยไม่ต้องปรุงคือผมไม่ปรุงเลยจริงๆสมกับที่ว่าได้
เออ
Michelin 4 ปีซ้อน
อืมหมายถึงยางรถยนต์
ใช่เพราะว่ารถยนต์มีสี่ล้อก็ต้องล้อละปี โอ้โห
เป็น Michelin ไกด์นะครับก็คือเป็นหนังสือท่องเที่ยวสำหรับนักกิน
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเกี๊ยวกันเกี๊ยวทอด ไส้อะไรเนี่ยมีใครรู้บ้าง
ไม่รู้ลุงก็กลับไปก่อนเลย
อันนี้จะเห็นว่า มันหนานะมันหนากว่าที่อื่นนะ
หนาหนา
หนาเลยแหละ
หนาแล้วแผ่นใหญ่
เออหนาจริง นี่สั่งมาสักพักแล้วนะเดี๋ยวฟังเสียงเอา อืม
ยังกรอบ
ความที่อุดอัด
โอ้โหก็พูดไป
อืมอร่อยจริง
งั้นเดี๋ยวผมชิมอันนี้เลยครับ
อืมอืมเดี๋ยวเขาไม่รู้
ลูกชิ้นกุ้งทอด
อืมอืม
นี่ อ่ะลุงบีลุงจะบีเหรอ
อืม อืม
โอ้โหเนื้อกุ้งเลยนะครับแต่ผมลองชิมว่าลูกชิ้นกุ้งทอดเขาจะเด็ดแค่ไหน อืม
คือของพวกนี้ราคาไม่ถึงร้อยยกเว้นแต่เมนู โดยรวมเราก็ถือว่า ก็เรียกอะไรอ่ะ
ไม่แพง
พึ่งพาท้องได้อาศัยได้
อืมอร่อยด้วยอันนี้คืออร่อยจริงๆส่วนลูกชิ้นทอดไอ้ลูกชิ้นกุ้งทอดที่ผมชิมไปนะครับข้างนอกจะกรอบ
ข้างในจะแป้ง
แต่ว่า ข้างนอกจะกรอบแต่ว่าข้างในอ่ะมันจะเป็นกุ้งเนื้อกุ้งจริงๆเลยครับนุ่มมากถือว่าเป็นร้านอาหารที่ราคาไม่แพงคือคุ้มราคาไม่ใช่คุ้มดิ
เด้ง
เกินราคาดีกว่า
เขามีตั้ง20 สาขา
อ่า ตอนนี้เขามี
ถ้าใครอยู่ใกล้แถวไหนก็กินได้
ครับแต่สาขาที่เรามาทานนี้คือสาขา
ตรงข้ามโลตัสอ่อนนุช
ตรงข้ามโลตัสอ่อนนุชไม่รู้ว่าเป็นพระโขนงสาขาพระโขนงมั้ยหรือสาขาอ่อนนุช
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ อ๋อ
สุขุมวิท 79
สาขา สุขุมวิท79ครับ
พอดีว่า ดื่มเยอะ
ส่
ปลาทอง
วนผมทำงานเยอะครับนอนน้อยเบอร์
ครับ
โดยรวมแล้วผมว่าโอเคนะครับราคารสชาติอาหารผมว่าเกินราคาครับอร่อย
เส้นนี่แบบเหนียวไหมครับเหนียวตามชื่อ Michelin ไหมหรือว่าเป็นยาง
เหนียวคล้ายยางเลย
โอ้โห
พูดเล่น
ใช่เหรอ
เป็นเส้นไข่ที่นุ่มเหนียวอร่อยครับอร่อย
อ๋อ เจ้าของร้านไม่ต่อยผมนะ ไปดีกว่าพี่มา
โอเคครับเดี๋ยวเราไปลากันข้างหน้านอกร้านดีกว่าเสียงมันดัง
อ่า
แต่ตอนนี้เราขอกินก่อนครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็กินอิ่มเป็นที่เรียบร้อย
ก็ อิ่มจริงๆคือดูหน้าดูพุงก็น่าจะรู้ว่าไอ้เคี้ยแม่งอิ่ม
มันจะมีสองไซส์ไซส์ M กับไซส์ L พอไซส์ L เพิ่มประมาณ15 บาทไซส์ธรรมดา70ถ้าพิเศษก็85
แล้วปกติกินเป็นไซส์
ฮะ
ปกติกินเป็นไซส์
ไซส์ L ไซส์คอ
ส่งหวานเจี๊ยบขนาดนี้ยังไม่เล่น
ไปหลาย
ทำไมไม่เล่น sideline
ไปไปจบปะจบ
โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ของพวกเราอย่าลืมนะครับกดไลค์
ไลค์ กดแชร์
กดแชร์กด
และกด Subscribe ด้วยนะครับ
ก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
ทำไมจะพูดหัวใจ หรือยังไง
ไม่พูดแล้วพูดแล้วโอเคครับนี่ครับร้านนี้อร่อยครับราคาไม่แพง
ตามชื่อเลยนายอ้วน
นายอ้วนคือกินออกมาแล้วอ้วนเลย
นายอ้วนเนี่ย คุณพี่จ๊อบนี่นายอ้วนเลย บ๊ายบายครับ